โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองอีกแล้วนะครับผมปังนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม All Star Tower Defense นะครับโดยวันนี้เราจะมาเล่น Story นะครับด่านสุดท้ายก็คือ Story ที่ 31 นะครับทุกคนด่านที่ 6 เหมือนเดิมนะครับผมเช็คทุกด่านแล้วก็เหมือนเดิมทุกด่านเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ในเซตของทันจิโร่นะครับผมทันจิโร่เนี่ยผมใส่ออฟเป็น Super Eye นะสลับกับไอจังที่เป็นออฟ Blue Eye นะครับก็คือนี่ออฟ Blue Eye นะครับผมแล้วก็แอสตาออฟลุงคูลเลอร์ออฟไฟนะครับผมนะแล้วก็Speed Dragon ออฟดาวเสาร์แล้วก็หนวดดำจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผมในส่วนของออฟนะครับผมโอเคไอจังนี่ผมแนะนำให้เป็นใส่เป็นออฟระยะก็คือทุกอย่างต้องเป๊ะไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่นี่ครับผมมันต้องเป๊ะทุกอย่างยกเว้นหนวดดำนะครับหนวดดำไม่ต้องเป๊ะก็ได้เวลก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะใช้เวลเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าใน story นี้ทันจิโร่เนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับผมนะไม่ได้เอามาเล่นๆเหมือนกับ story อื่นๆนะครับผมทันจิโร่เนี่ยต้องใช้แน่ๆนะครับผมนะเพราะว่ามันจะได้เคลียร์เร็วด้วยแหละแต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นอากาศะแทนเนี่ยมันก็ อาจจะได้นะครับผมแต่ว่ามันแบบผมไม่ make sure นะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเป็นทันจิโร่เนี่ย make sure ว่าผ่านแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราเริ่มมาแล้วให้เราวาง Speed Dragon เหมือนเดิมนะครับผมนะวาง Speed Dragon ไว้เหมือนเดิมเลยโอเคนะครับปรับคูณ2นะครับผมกดโหมด normal เหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่โหมด extreme นะครับผมนะ เราไม่ได้สอนโหมด extreme เราสอน normal นะครับผมโอเคครับเมื่อเริ่ม wave แล้วนะครับให้เรา รออัพ Speed Dragon ไปเรื่อยๆนะครับผมนะรู้สึกว่า story เนี้ยมันน่าจะ ง่ายกึ่งยาก ไม่นิดหนึ่งนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับ ตัวก็ค่อนข้างใช้ที่ตัวค่อนข้างโหดเลยนะครับผมนะ โอเคครับผม ก็อัพ Speed Dragon ให้ทันนะครับผมพลาดนี่ก็มีโอกาสก็ชนะเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะแบบว่ามีลุ้นเร้าใจนิดนึงนะครับผมนะผมก็เลยคิดว่ามัน อัพเล่นแบบผมดีกว่านะครับผมอย่าอัพพลาดกันละกันนะครับ โอเค ก็ story นี้ก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มกันง่ายกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่ามอนเนี่ยมันจะไม่เดินเร็วนะครับผมนะโอเคเราก็กดวางไปพอ wave ที่3นะครับผมนะเราอัพ speed แล้วก็ถึงขั้น6เราก็วางเป็นแอสตาไว้ตรงนี้นะครับนี่วางแอสตาไว้หลังฐานหลังก้อนตรงนี้นะแบบทรงคล้ายๆตัว T นะครับผมนะ นะวางไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ฟาร์มเงินต่อนะครับ เราจะวางแอสตาอีกทีใน wave ที่5นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มเงินไปก่อนแอสตาก็ยังไหวอยู่นะครับโอเค คือตอนที่ผมเล่นเองเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ แบบพลาดหลายจุดเลยนะครับผมนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับผมนะแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันคงจะต้องตั้งใจเล่นแหละนะครับผมนะไม่งั้นมันก็จะไม่มีคุณภาพโอเค wave ที่5เราก็วางเอสตาตรงนี้นะครับ1ตัว ปึ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้1ตัวปึ๊บนะครับผมแล้วก็ตรงนี้1ตัวระหว่างหินตรงนี้นะปึ๊บอีก1ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็วางนะครับไอจังไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ อัพไอจังไปเลยนะครับให้สุดจนกว่าเงินจะหมดแล้วก็กด buff auto ไปเลยนะครับผมนะโอเค เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะครับมาฟาร์ม Speed Dragon แล้วก็อัพไอจังนะครับเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คืออัพ Speed Dragon นำกับไอจังอัพตอนที่เงิน Speed Dragon ที่อัพมาเนี่ยเหลือเหมือนเดิมนะครับผมนะ มันต้องใช้วิธีนี้อยู่แล้วนะครับผม เมื่อ wave ที่7นะครับให้เราไปวางทันจิโร่ไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับแล้วเราก็อัพ Speed Dragon กับไอจังเหมือนเดิมนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็รอ wave ที่8นะครับ ตอนนี้ก็ชิลได้เลยนะพอ wave ที่8นะครับให้เรามาวางหนวดดำนะครับ ไว้ตรงนี้นะข้างหลังฐานมันนะครับผมข้างหลังที่มันออกนะตัวหนึ่งปรับเป็นลาดอัพ2ขั้นนะครับทุกตัวเลยนะโอเคแล้วก็ปรับตรงนี้อีกวางตรงนั้นอีก1ตัวเป็น2ตัวนะครับเสร็จแล้วก็อัพ Speed Dragon แล้วก็อัพไอจังนำเหมือนอัพไอจังทีหลังเหมือนเดิมครับอัพ Speed Dragon นำนะครับ โอเค แล้วก็อัพ Speed Dragon นะครับอัพไอจังเหมือนเดิมนะครับผมเราจะอัพไอจังนะครับถึงขั้นที่9ไม่ก็10อัพ Speed Dragon ถึงขั้นที่17นะครับผมเราจะจบ wave ใน wave ที่9ไม่ก็10นะครับผมสัก wave เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอจะจบใน wave ที่10ก็แล้วกันเพราะว่า เราจะอัพ ไอจังไปขั้น10นะครับเมื่ออัพไอจังไปขั้น10แล้วให้เราวาง cooler ตึงๆนะครับอัพให้ตัน กด auto นะครับแล้วก็วาง cooler ที่เหลือเลยนะครับ วาง cooler ที่เหลือเลยนะ โอเคเมื่อเราวาง cooler ที่เหลือเราก็อัพให้มันตันตามๆกันไปนะ ผมเอาให้มันตันตามๆกันไปนะครับโอเค เมื่อเราอัพ cooler ตันทุกตัวแล้วกด skill auto ทุกตัวแล้วนะครับให้เรามาอัพทันจิโร่นะครับให้เป็นขั้นที่4นะเสร็จแล้วเราก็วางแอสตาตรงนี้นะครับ2ตัวนะตรงตัวหินรูปตัวทีนะครับผมเขารูปตัวทีนะวางไว้2ฝั่งอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็รออัพทันจิโร่นะครับให้เป็นขั้น 320,000 ใน wave ที่15นั่นเองครับทุกคนตรงนี้แล้วก็ปล่อยชิลเลยครับผมแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ลืมบอกอย่างนึงนะครับถ้าเกิดว่า เงินเหลือก็อัพทันจิโร่ให้เป็นขั้นไฮบริดเลยก็ได้นะครับมันจะได้ตีตัวแอร์นะแล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะครับ พอ wave ที่15นะครับให้เราอัพทันจิโร่ให้เป็นขั้น 320,000 นะครับผมนะ ตอนนี้มันเห็นว่าตี32ล้านใช่ไหมครับผมนะแต่ถ้าโดน buff ไอจังเนี่ยมันจะตี36ล้านนะครับผมนะเพราะว่าเราเพิ่งอัพตอนที่มันยังมี buff เก่าอยู่มันก็เลยเป็น damage นี้นะครับผมอาจจะเป็น bug ที่คนวัยรุ่น All Star น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผม ก็ปล่อยๆเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะสอนลง story สุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเหลือแค่ story คือ story นี้นะครับทุกคนก็ รอ story อัพใหม่เข้ามานะครับผมใน All Star ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้ไปทำหรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามดูเกม All Star นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้เล่นเกมนี้นะแต่ก็ไม่ได้บังคับด้วยแต่แล้วแต่คนดูว่าอยากเล่นไหมนะครับผมนะ โอเคเรามาดูกันว่าบอสเนี่ยมันจะตายหรือเปล่าแต่ผมน่าจะตายดูสภาพเลือดบอส2ตัวนี้นะครับคือแป๊บเดียวก็200,000แล้ว นะเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับ34 ล้านนะครับค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ผมพูด36หรือ34นะลืมตัวเองนะว่าพูดอะไรไปนะครับ เอาอีกแล้วนะโอเคแต่ก็ตามนั้นนะครับผมว่าก็ตายนะครับเรียบร้อย ผมอยากจะบอกว่ามันจะมีด่านสักด่านหนึ่งนะครับไม่สักด่านหนึ่งหรอกหลายด่านเลยประมาณ3-2ด่านมั้งที่ มันจะมีบอสที่ไม่สามารถดูเลือดบอสได้นะครับผมนะหรือว่าผมบั๊กก็ไม่รู้นะโอเคนะครับผม ก็จบแล้วก็ผ่านแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้ปู่ย่าตาทวดของท่านดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย